สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านฮะ คนภูคำพามา หางหนู มาแก้มือมาแก้มือ ไม้ที่แล้วเนี่ยบ่ถืกจักตัวพี่น้องเอาไว้เป็นอาทิตย์ก็บ่ถืก <laughs> เอาไม้บาดนี้มาไม้เนี่ย มาเบิ่งหมายมื้อนี้ นี่ก็คือหมายมื้อนี้นะพี่น้องนี่หมายมื้อนี้ นี่นะพี่น้องคลองก็ได้คลองหนู คลองยาวไปพูนละ เดี๋ยวสิดักไว้นี่อีกจักปองหนึ่งนี่ละ หมายไว้พร้อมพี่น้องสันจำบ่ได้แท้คันเฮาบ่หมายไว้ นี่อีกคลองหนึ่งพี่น้องห่างเรียบร้อย มันก็สิหมายไว้ นี่อีกคลองหนึ่ง เดี๋ยวผมจะห่างไว้นี่ เดี๋ยวก็จะห่างไปทางพุ่นล่ะพี่น้องยาวไปพุ่นละสุดป่าหญ้าพุ่นละ เดี๋ยวหมดแรงจังมา เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ คำมับพี่น้อง <laughs> โอ้ว่ามันจะบ่แล้ว เห็นคลองอยู่ดอกต่อกะจักสีมีซ้ำใด เดี๋ยวมาแรงจังมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิมีโตบ่ มีอิ่มซิม มีอิ่มซิมนี่พี่น้องมา สรุปพี่น้อง <laughs> รอบกลางคืนบ่พอจักโต ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าสิพอบ่ไหนจะมาลุ้นกันพี่น้อง นะถ้าเบิ่งมื้อเช้าพุ่นละ สวัสดีครับ มาฮอดยามมื้อเช้าเด้บาดนี้พี่น้อง มาลุ้นเบิ่งยามมื้อเช้าว่า สิ มีโตบ่มื้อนี้ มาเมื่อคืนล่ะบ่พอเลยพ่อพานห้อยพานนี่อยู่ สงสัยสิเป็นหนูตีนต่ำพี่น้อง ผมเฮ็ดบ่วงใหญ่ ผมว่ามันสิเป็นหนูพุกนะ ฮะมาลองเบิ่ง มาเบิ่งหลังแรก ยามจากปลายที่พี่น้องกลับคืน เป็นมิดๆอยู่ <laughs> มิดอิ่มซิมอยู่ หลังแรก เบิ่งหญ้าบ่ติงบ่หยังเลย ก็สิเอาไว้นี่แหละพี่น้อง สองสามคืนคือเก่าหั่นละ ตามสูตรนั่นละ เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้นานี่แหละ ก็สิกู้แน่ แต่ซุมมันไปแกมเขาเจ้าพุ่นละ นี่ก็มิดอิ่มซิม บ่มีหญ้าติงหญ้าหยังเลยพี่น้อง นี่ก็บ่มีหยัง นี่ก็บ่มี คลองดีดีเด้ เป็นคลองหนูตีนต่ำเด้บ่เนี่ย บ่มี บ่มี หลุบแล้วคลองนี่บ่มีเลยพี่น้อง เอา <coughs> บ่ขวกขวกขากขากเลย บ่มีคือกัน อยู่นี่ อันก็บ่เห็น บ่วงเขาก็บ่ถือกันนะพี่น้อง มาเบิ่งหมายที่สองพี่น้องบัดเนี่ย แต่มีบ่ หมายแรกไปแล้วบ่มีฮอดแนวซูนบ่วงเลย เฟียงก็บ่ติงยุดๆยัดๆให้ลุ้นเลยพี่น้อง บ่มีหยัง นี่ก็บ่มี นี่ก็บ่มี <laughs> อ้าว เอาแล้วบ่ งูหลายพี่น้อง นี่แต่ฮอยงูยามมื้อเช้า แต่ฮอยงูตัวใหญ่ๆ <coughs> มีแต่ฮอยงูตัวใหญ่ๆ มันน่ะ จักมันอยู่จังใด งูมันอยู่นำขวยหนูเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไดเหงานี่ บ่ยุดยุดยัดยัดอีก บ่มีหยัง เห็นแต่ด้ามบ่วงพี่น้อง สั่นทะเลาะทะเลอยู่ บ่มีอาการเลย มาฮอดเหงาสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ย เราไปขาวอากลาก มีบ่ หลังแรกนี่ บ่มี เสียงหมาก็ได้ หลังนี่ก็บ่ใกล้ บ่ข้ามทางเลย บ่มีสัญญาณเตือนเลยพี่น้อง เขาเจ้าก็ยังอยู่เด้นี่ เขาเจ้าบ่ละมาเก็บอยู่ เจ้ามาเกี่ยวเอาเขาเกิดเอาเองนี่พี่น้อง เอิ้นเขาเหี้ย เขาหน้าเหี้ย นี่ก็มิดอิ่มซิม บ่กุกบ่กีกเลย นี่ <laughs> เพิ่นนี่มันหยับ โอ้ บ่ มันหยับ บ่ถืก นี่แหละพี่น้อง งูใหญ่มันขวมมาทางนี้แหละ เห็นฮอยมื้อเช้า มาล่ามงัว ซ่างบ่ถืกบ่วงให้เนาะ นี่ข่วยมัน ข่วยใหม่ๆ ฮูใหม่ๆ อยู่ นี่บ่หลังนี่ ยามมาใกล้สิเบิดแล้วเด้พี่น้อง ยังอยู่บ่วงอยู่สี่ห้าหลังนี่ <coughs> หลังนี้เด้ หึ หึ มันสิแม่นแล้วบ่บาดนี่ เสียงฮ้องแล้วพี่น้อง หึ หึ หลังนี้ละ โอ้ย ฝุ่นพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย <laughs> โอ้ย ตัวหนูแม่ แล้วพอมันถืกยากกะดอพี่น้อง <coughs> นะ <laughs> ลูกมันตัว โอ้ย ลูกมันก็เอาเก่าล่ะพี่น้อง จ่งไว้มันก็กัด โอ้ หนูตีนต่ำตัว เออ หนูตีนต่ำ โอ้ ตัวแรกของปีเด้พี่น้อง นี่ล่ะ หนูตัวแรกของปี เอา ขออนุญาตปลดซะก่อนพี่น้อง บ่ได้ปล่อยเด้อ น้อยก็เอาคือเก่า ทางนี้มันอึดหนู ถือว่าเป็นตัวแรกแหกหมานครับ ครับ เอา สรุปผลงาน <laughs> สั่นบ่ได้ยินเสียงในหางหนึ่งนะครับ ได้ลูกหนูพุกนะครับ เอา สุดท้ายนี่ก็คือเก่านะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ คนภูคำก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อ ขอบคุณครับ